XL7 กับโปรโมชั่นใหม่สุดฮอตที่คุณเลือกได้ 1. ดาวน์เริ่มต้นเพียง 19,999 บาท หรือ 2. รับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 0.59% พร้อมรับของแต่ง 4 ไอเทมสุดฮอตที่คนใช้ XL7 ควรมีค่ะ
Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะ แอมค่ะสำหรับใครที่เป็นสาวกของรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งสไตล์ยกสูงอย่าง XL7 นะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ นอกจากโปรโมชั่นพิเศษที่แอมนำมาฝากแล้วนะคะ แอมยังแจกของแต่งถึง 4 ไอเทมสุดฮอต เรียกได้ว่าแต่งครบกันออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วค่ะ กับ ออปชันแรกนะคะ ก็คือในส่วนของสเกิร์ตรอบคันพร้อมกับสปอยเลอร์ค่ะ ที่เพิ่มความสวยงามโดดเด่นสะกดทุกสายตานะคะทำให้รถของคุณเนี่ย น่ามองมากยิ่งขึ้นนะคะ ไอเทมที่ 2 นะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์เท้าค่ะ ในบางครั้งที่คุณขนของเต็มไม้เต็มมือนะคะ อาจจะลำบากในการที่จะกดปุ่ม หรือว่าหากุญแจรีโมทขึ้นมากดเพื่อให้ประตูเปิดนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยจะมาตอบโจทย์ในส่วนนี้ให้คุณค่ะ เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานและการขนของของคุณได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และไอเทมที่ 3 นะคะ ชุด rack หลังคา Carry Boy ค่ะ รองรับทุกการบรรทุกสัมภาระของคุณแล้วค่ะวันนี้นะคะ ด้วยชุด rack หลังคาที่ทำให้คุณเนี่ยนั่งภายในรถไปเลยค่ะ 7 ที่นั่ง แล้วก็สัมภาระเอาไว้ด้านบน เรียกได้ว่าสะดวกสบายในการเดินทางกันเลยทีเดียวค่ะ ไอเทมที่ 4 นะคะ ไอเทมสุดท้ายค่ะ คนถามถึงกันเยอะมากๆกับกล้อง 360 องศานะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมองเห็นภายนอกรถของคุณรอบคันนะคะ เวลาที่เข้าถอยจอดในที่ที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็ทำให้คุณสามารถมองเห็นแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ 4 ไอเทมที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ แอมยังจัดโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆให้กับลูกค้าทุกท่านได้เลือกด้วยค่ะ กับโปรโมชั่นที่ 1 นะคะ ดาวต่ำค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 19,999 บาทเท่านั้นเองค่ะ เก็บเงินไว้เดินทางกันช่วงปีใหม่ได้เลย สบายๆค่ะ หรือโปรโมชั่นที่ 2 นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 0.59% เท่านั้นค่ะ โปรนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการดาวน์สูงนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดในส่วนของดอกเบี้ยไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ทั้งคุ้มทั้งครบแบบนี้นะคะ ลูกค้าต้องรีบตัดสินใจกันนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ รับไปเลยทันทีบัตรน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสอบถามโปรโมชั่นในแบบอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อแอมได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club ให้แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะ เซลล์อ๋อมแอมขายรถมากกว่า 10 ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า 1,000 คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากแอมนะคะ แล้วพบกันใหม่โปรโมชั่นหน้าค่ะ